อ่ะพี่อู๋อัปเดตเลยแล้วกันนะครับลูก
ครับ
ประเด็นของที่มีการโดนติดตามคุกคาม
ตามไปถึง
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ที่พัก
ก็จริงๆก็ดำเนินแจ้งความแล้วจริงส่วนตัวผมไม่มีอะไรแต่ว่าคือทางค่ายเขาแบบว่าแค่รู้สึกว่าเขาปล่อยไม่ได้
อืม
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตามไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยากเอาเรื่องเอาอะไรผมเป็นการเตือนแล้วกันพอครั้งนี้เนาะผมไม่ได้มีเวลาว่างมาทำอะไรขนาดนั้นนะ
เออ
แต่ว่าทางตึกทางช่องวันเองก็เขาก็ปล่อยผ่านไม่ได้
ต้อง protect ศิลปินก่อน
เขาก็ขอกล้องวงจรปิดขออะไรแล้วน่าจะแท็กตามไปแล้วเรียบร้อย
แล้วตอน คือตอนนี้เรามีหลักฐานอะไรครบหมดใช่ไหม
เอาจริงๆก็มีหลักฐานมีรูปครบหมดครับเพราะว่า มันต้องไปรอติดต่อหลายฝ่ายเหมือนกันเพราะว่าพอไปติดต่อทางตำรวจแล้วใช่ไหมครับตำรวจก็ต้องไปสืบสอบสืบสวนต่อไปว่ารถที่ขึ้นไปทะเบียนแบบนี้ณเวลานั้นใช้อะไรก็ต้องไปขอความร่วมมือจากแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่าง
เออ
อืมจริงๆเรารู้ประวัติคนทำหรือยังแบบว่าเป็นใครอะไรยังไง
เงี้ยซึ่ง เอาจริงๆเรียกได้ว่าพอเดาคนได้แล้วกัน
อ่า
ก็แบบว่าจริงๆในกลุ่มแฟนคลับเองเขาก็มีเบาะแสกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ช่วย
คนไทยใช่ไหมพี่ต้าห์อู๋
คนไม่ใช่คนไทยครับ
ก็คือแฟนคลับเองก็ช่วยหาหลักฐานเหมือนกันว่าใครเป็นคน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ทำใช่ไหม ตัวเราเองเรามีความหลอนหรือมี panic ไหมพี่ต้าห์อู๋
หรอ
ไม่มีครับ
เออ
เพราะผมไม่รู้ว่าจะตามมาอะไรเอาเลขทะเบียนผมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าอะไร
อ่า
ใช่ผมไม่มีอะไรอย่าเลยรถผมก็ขูดๆขีดๆอยู่แล้ว
เออ
อย่าทำรถผมเลยประกันก็ไม่เอาแล้ว
เออ
หรอมันถึงขนาดที่ทำรถเราเลยเหรอ
ไม่แต่
ตอนนี้เขายังมาอยู่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ตอนนี้เขายังตามมาแบบ
ไม่ ผมว่ามีคนตามเรื่อยๆแต่ผมไม่เห็นมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ผมแก้ปัญหาในการที่ผมก็ไปย้ายที่แล้ว
อ๋อ ก็คือซื้อบ้านซื้อคอนโดใหม่เลย
ซื้อใหม่เลย
ไม่ซื้อย้ายที่จริงๆก็ไปอยู่ใกล้ๆบ้านมามาด้วย
อ่า
อย่าบอกหมดเดี๋ยวเขาตามอีก
คือช่วงนี้อยากอยู่กับครอบครัว
เออแล้วไปบอกว่าใกล้หมาม้าอีก
เออเดี๋ยวเขาตามอีกนะ
ตามไปก็ไม่เจอผมฮะ
อ๋อ อ๋อ
เจอแต่แมว
อ๋อ
รถนี่คือเราก็ขายทิ้งซื้อใหม่เลย
ไม่ฮะไม่ขาย
คันเดิม
คันเดิม
ไม่แต่ว่าเราไม่กลัวแบบว่าการสะกดรอยตามพวก stalker อะไรแบบนี้แล้วแบบ
มันก็แค่เราเอาไปอยู่ในที่มันปลอดภัยมากขึ้นแล้วกัน
เออ
ผมก็ย้ายที่อยู่แหละ
อืม
ก็เอาปลอดภัยเราคือตอนแรกผมอยู่แบบอยู่ในคอนโดที่แบบว่ามันไม่ได้มีความปลอดภัยมากแต่มันกว้างไงแล้วผมก็งบน้อย
อ่า เออเออ
เออ
ไม่เราใช้พื้นที่เต้นด้วยซ้อมในห้องซ้อมในบ้าน
เออแต่แบบ ใช่ วางของ
อ๋อ
แฟนคลับบอกว่าแกะของขวัญบ้างของขวัญตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
เออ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 
อ๋อ
ไม่แกะเลย ใช่แต่จะแกะแล้วนะครับแฟนคลับเดี๋ยวผมจะแกะของขวัญแล้ว
อืม อืม
แต่หลังจากพูดไปมันมีแบบการกระเตื้องในเรื่องของแบบกลุ่มแฟนคลับช่วยกันเตือนคอยระแวงความปลอดภัยอะไรให้เราไหมลูก
ผมว่ามีคือจริงๆอ่ะผมแค่รู้สึกว่าคือทุกอย่างอ่ะผมอยากให้เป็นไปตามกฎนโยบายของทางค่ายเนาะคือต่อให้ผมมีความต้องการส่วนตัวแค่ไหนอ่ะจริงๆผมเองก็ต้องเคารพค่ายเหมือนกันอย่างเช่นมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจกันเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับผมมาค่อนข้างหลากหลาย
เออ
อืม
วัฒนธรรมต่างประเทศก็ไม่เหมือนกับเราเราก็ไม่เหมือนกับต่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วอะครับในเมื่อเราผมมาจากค่ายวัน31โดยเฉพาะ
อืม
Open Label เนาะแต่สมมุติว่ามีกฎว่าห้ามตามนอกเวลางาน
อืม
ผมก็จะแบบผมเข้าใจนะเวลาผมไปเจอข้างนอกแล้วแบบว่าแฟนคลับงอนที่เราไม่คุยด้วยอ่ะแต่
อืม
เออ
อยากให้เข้าใจด้วยว่าแบบ อยากให้เข้าใจว่า เราเองอ่ะผมเองอ่ะผมปกป้องพวกคุณอยู่ผมไม่อยากให้คุณเป็นจำเลยสังคมว่าเฮ้ยทำไมไปตามน้องเวลางานพวกคุณโดนกล่าวหาว่าคุณเป็นซาแซงทั้งนั้นที่คุณรักผมถ้าเรารักกันอ่ะเรารักษากฎระเบียบและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขดีกว่าเพราะจริงๆอย่างถ้าอยากเจอผมมาจริงๆอ่ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เจอผมได้ทั้งอาทิตย์เลย
อุ้ยงานเยอะ
อ่า เออเพราะงานเยอะ
ใช่
เออ
มาก
เดี๋ยวผมจะหางานมาให้ทุกคนได้เจอผม
เออ
เพราะถ้าเราเจอกันนอกเวลางานอ่ะสุดท้ายมันเป็นความไม่สบายใจระหว่างตัวศิลปินเองกับแฟนคลับที่เขาทำตามกฎระเบียบ
เออ อืม
อืม
สุดท้ายคุณเองก็ทำให้เราไม่สบายใจ
อืมอืม
ขอบคุณที่แบบจริงๆอ่ะขอบคุณที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยจริงผมก็รักแล้วผมก็ไม่อยากให้ที่ผมไม่คุยอย่างงอนผมเลยหรือว่าที่ผมแบบไม่อยากสื่อสารด้วยระหว่างที่ผมอยู่นอกเวลางานอ่ะหรือไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆใช่ไม่ได้ยิง
อืม เราก็อยู่ใน under ของกฎเหมือนกัน อืม
ผมเป็นดาราที่ friendly มาก
อ่า
เออเข้าถึงง่าย
ใช่แต่เดี๋ยวหมดตัวฮะ โดนปราบโดนค่ายปราบอย่างงี้
<laughs> อ๋
อย่างการคุกคามมันมีผลกระทบต่อทรัพย์สินเราไหม
อ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
อืม
ตอนนี้ยังส่วนตัวเขาคงไม่ผมไม่รู้นะว่าเจตนาเป็นไงแต่ว่าก็อย่าให้ไปถึงตรงนั้นเลยดีกว่า
อืม
อืม
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับน้องๆ